เพราะทางการรัสเซียเปิดเผยในวันพุธครับว่ากรุงมอสโกเผชิญกับการโจมตีโดยโดรนครั้งใหญ่ที่สุดจากยูเครนนับตั้งแต่สงครามรัสเซียยูเครนปะทุขึ้นเมื่อปี 2022 ครับขณะที่ผู้นำอินเดียได้เรียกร้องให้มีการหาทางออกความขัดแย้งโดยสันติระหว่างสองชาติก่อนการเดินทางเยือนยูเครนในปลายสัปดาห์นี้ครับ นายกรัฐมนตรีอินเดียนเรนทราโมดีมีกำหนดการเยือนกรุงเคียฟของยูเครนในวันศุกร์หลังเดินทางเยือนโปแลนด์โดยจะหารือกับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนด้วย โมดีก็ถือเป็นนายกรัฐมนตรีอินเดียคนแรกที่เดินทางเยือนยูเครนนับตั้งแต่สองชาติมีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันโดยผู้นำอินเดียกล่าวว่าตนจะแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับแนวทางแก้ไขความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนอย่างสันติครับ โมดีเคยพบกับเซเลนสกี้มาแล้วในการหารือนอกรอบเวทีประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่ม G7 ที่อิตาลีเมื่อเดือนกรกฎาคมและรัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนได้เยือนกรุงนิวเดลีเมื่อเดือนมีนาคมเพื่อกระชับสัมพันธ์ทางการทูตและเศรษฐกิจครับ เมื่อเดือนกรกฎาคมโมดีก็เพิ่งพบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียหนึ่งวันหลังจากรัสเซียยิงขีปนาวุธถล่มเป้าหมายหลายจุดซึ่งรวมทั้งโรงพยาบาลเด็กในกรุงเคียฟซึ่งผู้นำยูเครนได้วิจารณ์การพบกันของปูตินและโมดีในครั้งนั้นด้วย โดยการเยือนยูเครนของโมดีนั้นถูกมองว่าเป็นความพยายามของอินเดียในการสร้างสมดุลสัมพันธ์ชาติตะวันตกเพราะที่ผ่านมาอินเดียไม่ได้เข้าร่วมกับพันธมิตรชาติตะวันตกในการระบุให้รัฐบาลมอสโกต้องรับผิดชอบกับสงครามที่รัสเซียส่งทหารรุกรานยูเครนเมื่อปี 2022 แต่ได้ออกมาเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยการเจรจาและการทูตแทน ขณะที่นักวิเคราะห์มองว่าการเยือนโปแลนด์และยูเครนของผู้นำอินเดียมีความพยายามของรัฐบาลกรุงนิวเดลีในการสร้างบทบาทผู้นำในระดับโลกผ่านการสร้างสัมพันธ์กับประเทศยุโรปตอนกลางและตะวันออกครับ สำหรับสถานการณ์สู้รบในวันพุธนั้นกระทรวงกลาโหมรัสเซียเผยว่าได้ทำลายโดรน 45 ลำของยูเครนในช่วงข้ามคืนโดย 11 ลำบินอยู่เหนือน่านฟ้ากรุงมอสโก 23 ลำที่บริแยนส์ 6 ลำที่เบลโกรอด 3 ลำที่คาลูกาและอีก 2 ลำที่แคว้นเคิร์สครับ เซอร์เกย์ โซเบียนินนายกเทศมนตรีกรุงมอสโกโพสต์ผ่านเทเลแกรมว่านี่คือความพยายามครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในการโจมตีกรุงมอสโกด้วยโดรนและบอกว่าโดรนทั้งหมดถูกทำลายเพราะระบบป้องกันที่แข็งแกร่งทั่วเมืองหลวงของรัสเซียครับคุณทรงพจน์